ด้วยนะคะ เพราะว่าทางฝั่งทนายก็จะมีการแจ้งเอาผิด เพราะว่ามีสาวสอง
เรื่องลักทรัพย์
มีเรื่องของชิงทรัพย์อะไรกันด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอแปะตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต่อสายกับ ท่านหนึ่งนะคะ คือคุณทวีปซึ่งก็เป็นสาวสองที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ คุณทวีปวรชยาตระกูลนะคะ อยู่ในเหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาทกันเมื่อวันอาทิตย์ด้วย คุณทวีปอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทวีปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณทวีปค่ะ คุณทวีปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ยังไงบ้าง แล้วก็ในวันเกิดเหตุอยู่ตรงจุดไหนยังไงคะ พอเล่าคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็ในวันเกิดเหตุที่มีการตะลุมบอนกันใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ผมก็คือเข้าไปช่วยตำรวจ คุยระหว่างพี่พี่กระเทยไทยกับ ไปเจรจากับฟิลิปปินส์ข้างบนว่าจะลงตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ ก็คือ ตอนแรกคือตอนแรกผมให้เขาลงมาตอน พวกพี่กระเทยไทยยัง ไม
ไม่เยอะ
่กี่ร้อยคนใช่ครับ
โอ้ไม่กี่ร้อยคนก็เยอะแล้วนะ
แล้วทีนี้เขา ไม่ ครับไม่แล้วเขาไม่กล้าลงมา
อืม
พอไม่กล้าลงมาเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ายังไม่ลงตอนเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันนานกว่านี้คนมันจะเยอะกว่านี้มันก็จริงๆครับจนกระทั่งคนประมาณ เป็นพันนะครับประมาณ 3,500 คน
ครับ
โอ้
โอ
ได้
สรุป 3,500 เลยเหรอคะวันนั้น
้
ใช่ครับใช่
โอ้โห
เพราะว่าที่ทราบเพราะว่ามันเต็มสองซอยอะครับตั้งแต่ มันจะมีทะลุกันใช่ไหมครับซอย
อืมครับ
11
ใช่ครับ11แล้วก็ 11/1อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับคือ
อืม อ๋อ
ครับ
สองซอยคือเต็มเลยอะครับ
อืม
ค่ะก็คือ
ใช่
คุณทวีปไปช่วยตำรวจในการเจรจา
ใช่ครับ
ตอนชุลมุนสุดๆอ๋อ
วันนั้นก็จะ ใช่ครับก็จะมีพี่
อืม
แม่โจ้ที่ช่วยกันนะครับแล้วก็น้องออยที่เป็นเพื่อนของเพื่อนฟิลิปปินส์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ ครับ แล้วตอนที่ไปเจรจากับทางฝั่งฟิลิปปินส์นั้นฟิลิปปินส์ก็มีกี่คนแล้วเขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
คือ อันเนี้ยครับคือต้อง มันระบุจำนวนฟิลิปปินส์ไม่ได้เพราะว่าเขาพักกันเยอะมากแล้วหลายห้องมากโรงแรมนั้นนะครับก็เลย
อืม
ไม่ทราบว่าสรุปแล้วมันมี10 คน20 คนหรือทางโรงแรมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้อง
ครับ
คือต้องถามโรงแรม คือต้องถามโรงแรมได้เลยว่า ฟิลิปปินส์มีทั้งหมดกี่คนแต่ว่าเขามาพักเยอะมากแล้วก็ที่ทราบมาก็คือเขาไม่ได้มาไม่ได้มาพักเป็นรายวันนะครับเขามาเช่าโรงแรมเป็นรายเดือนเลยครับ
ครับ
แต่ต้องแยกกันถูกไหมคะ ก็คือว่าทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือต้องแยกว่าเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาประมาณกลมๆ20
อืม
คนประมาณนี้ถูกต้องไหมคะ กลุ่มอื่นๆคนอื่นๆก็คือไม่ได้เกี่ยวถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ส่วนมากที่
อ๋อ
อืม
พักอยู่ที่นั่นคือจะเกี่ยวทั้งหมดครับ
อ๋อหมายถึงที่
อืมคือหมายถึงเกี่ยว
ใช่
โรงแรมเนี่ยเหรอ
ในเหตุการณ์รุมทำร้ายทั้งหมด
ใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่กันหลายห้องมากอะครับประมาณ20 กว่าคนนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับ อืม
แล้วมีข้อมูลไหมคะว่าตอนนี้20กว่าคนเนี่ยเดินทางกลับไปแล้วกี่คน
ใช่
ทางตำรวจเชิญไปกี่คนหรือว่ายังไงคะตอนนี้ข้อมูลของทางฝั่งฟิลิปปินส์
อืม
คือตอนนี้ครับที่ผมทราบคร่าวๆมาที่ผมอยู่กับเพื่อนที่โดนรุมทำร้ายนะครับก็คือไป ตรวจร่างกายอะไรกันกับเขามานะครับก็ ทางวันที่มีการตะลุมบอนกันนะครับทางตำรวจก็ได้ ตัวทางพี่กระเทยฟิลิปปินส์มา4คนก็คือ
อืม
4คนเนี้ยก็คือ2คนน่ะเกี่ยวข้องในการรุมทำร้ายพี่กระเทยไทยแต่อีก 2คนไม่เกี่ยวข้องแต่ส่วนที่
อืม
อืม
เหลือนะครับก็คือ
อืม
มีคนแจ้งว่าเขาขึ้นแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิแล้ว
ฉัน อืม
เออ
อืม
เพื่อที่จะหนีออกนอกประเทศแต่อันเนี้ย
อืม
จริงเท็จแค่ไหนไม่ทราบเพราะว่าก็ไม่ได้ติดตามต่อนะครับว่า เขาได้หนีออกไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
คือเห็น
ครับ
หรือว่า
ในไลฟ์แค่ว่าขนของขึ้นแท็กซี่แต่เราก็ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางอะไรยังไงถูกไหมคะ
อืม
ใช่ครับใช่เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้มีใครออกมาตอบได้เพราะว่า
อืมอืม
พยายามถามทางตำรวจแล้วว่าสรุปว่า จับได้กี่คนแล้วก็
อืม
ตม.บล็อกได้ไว้ ได้บล็อกไว้ไหมอะไรเงี้ยครับคือทาง
อ
อืม
ืม
ตำรวจก็ยังไม่มี ในความชัดเจนในเรื่องนี้ครับ
ครับโดยปกติแล้วด้วยอาชีพของคุณทวีปเองเนี่ยรู้จักกับกลุ่มของชาวฟิลิปปินส์นี้บางคนเป็นการส่วนตัวไหมครับ
ไม่ครับไม่ทราบไม่รู้จักเลยครับ
คือเพิ่งมาเจอกันวันเหตุการณ์เลย
ใช่ครับใช่
อืมก็คือเพื่อนคุณทวีปถูกทำร้ายก่อน
ใช่ครับ
อืม
อืมขออนุญาตถามค่ะคือตอนนี้มันมีคำถามหนึ่งว่าการทะเลาะวิวาทเนี่ยอะเท่าที่เราฟังมาตลอดทั้งวันก็เป็นเรื่องของการไปยั่วยุเยาะเย้ยกันทีเนี้ยบางส่วนก็ต้องถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
การแย่งพื้นที่ในการทำงานหรือเปล่า
แย่งพื้นที่ทำงานหรือเปล่าคะคุณทวีปคะ
อันนี้ไม่ทราบนะครับเรื่องทำงานเพราะว่าพวกเพื่อนๆผมอ่ะไม่ได้คือไม่ที่มีปัญหาไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนั้นก็คือเขามาเที่ยว
อืม
อืม
แล้วก็คือพอเสร็จจากบาร์แห่งหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เลยจะไปทานข้าว แล้วทีเนี้ยครับ กลุ่มฟิลิปปินส์กลุ่มเนี้ยเขาก็นั่งทานข้าวกันอยู่ร้านที่ว่ามีการชี้หน้ามีการเปิดกิกี้โชว์นะครับ
อืมอืม ครับ
เขานั่งกันอยู่โต๊ะใหญ่เลยครับ
อืม
บริเวณร้านนั้น ใช่แล้วที่พอดีทีนี้เพื่อนผมก็กำลังจะเดิน จะเดินไปทานข้าวแล้วเขาก็นั่นแหละตามคลิปเลยก็มาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่แต่คือพวกเนี้ย ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขา อยู่เพื่ออะไรได้นานขนาดนี้นะนึกออกไหมฮะมัน
อืม
อืมอืมไม่ทราบข้อมูลแน่ชัด
ใช่ครับ
ครับ
ถ้างั้นวางไว้ตรงนี้ว่ายังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดอืม
ก็คือไม่อยากจะฟันธงไม่อยากจะไปกล่าวหาเขา
ที่ผมทราบมาจากเพื่อนของเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเขายอมรับกับเพื่อนของเพื่อนเขาว่า เขามาขายบริการอันนี้พูดตรงๆนะครับ
อืม
ใช่
อืม ฮะ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับการที่ทำให้กลายเป็นประเด็นใหญ่อะไรแต่อย่างใด ถูกไหมครับมันเป็นแค่เรื่องของการยั่วยุกันเรื่องของการแจกนิ้วกลางกันเรื่องของการใช้คำพูดดูถูกดูแคลนและสุดท้ายนำไปสู่การรุมทำร้ายกันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ครับทีนี้ตัว
มีความกังวลไหมเพราะว่าคือตรงโซนนั้นก็มี
เออ
สาวสองหรือทางฝั่งของฟิลิปปินส์ก็ยังอยู่ค่อนข้างเยอะคือจริงๆเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเป็นเฉพาะกลุ่มใช่ไหมคะแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงกังวลไหมคะว่าตรงโซนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปะทะกันเกิดความไม่พอใจกันของสองฝั่งอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
จริงๆแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่า คืออันเนี้ยพยายามถามผู้ใหญ่ ทางสน.หลายท่านแล้วว่า จะมีอะไรมารับรองความปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นบ้างนะครับเพื่อนๆชาวไทยที่เป็นสาวประเภทสองที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็ไม่มีความชัดเจนในด้านคำตอบเลยเพราะว่า มันก็จะมีบางคนที่ อยู่ในกลุ่มตะลุมบอลแต่ว่ายังไม่โดนจับหรือยังไม่ได้อยู่โรงแรมนั้นนึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
ใช่แล้วทีเนี้ย คือส่วนที่เหลือผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่ง เรื่องเนี้ยครับผมอยากจะให้แบบว่า มันการทำงานมันเร็วนิดนึงเพราะว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับนึกออกไหมฮะ
หมายถึงให้ตำรวจสามารถจับกุมตัวกลุ่มคนที่ทำร้ายให้ได้เร็วนิดนึง
ใช่ครับใช่เพราะว่าตอนนี้ไม่
ครับ งั้นกลุ่มคุณทวีปมีหลักฐานไหมครับหมายถึงว่าที่จะสามารถชี้ตัวได้ว่าเป็นคนไหนเพราะขออภัยที่ต้องพูดคำนี้บางทีเวลาดูเผินๆมันดูคล้ายๆกันแล้วพอคลิปมันไม่ชัดเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถระบุตัวได้ว่าใครในกลุ่มที่มีการทำร้าย สาวสองไทยบ้าง
เรื่องด้านคลิปวิดีโอเนี่ยครับพวกเพื่อนๆที่ผม ที่โดนทำร้ายกันนะมี
ครับ
แล้วก็จำหน้าได้หมดทุกคนเลยแล้วก็
อืม
กล้องวงจรแถวนั้นที่ว่าเขามาหาเรื่องก็มีหมดเลยครับ
ครับ
แต่
อืม
ไม่รู้ว่าทาง ผู้ใหญ่ที่เขาทำคดีไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งไม่ได้มีไม่มีใครออกมาบอกความคืบหน้าเรื่องคดีเลยว่า ถึงแบบนี้แล้วถึงแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
ทำให้พวกผมคิดกันเองว่าเอ้าเราต่อไปมันคืออะไรแล้วยังต้องทำยังไงต่อไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้พวกผมก็ไม่ทราบเลยว่า ทั้งหมดมันมี18เกือบ20คนแต่จับได้4คนและส่วนที่เหลือแล้วยังอยู่ประเทศไทยหรือว่าออกไปแล้วหรือว่าอยู่ตรงไหนกันอันนี้
อืม อืม
ไม่มีใครออกมาตอบได้เลยครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราเก็บคำถามของคุณทวีปไว้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะโซนโฟนอินกับทางโฆษกสตช.ด้วย
ครับไปถามตำรวจ
ทีนี้อยากจะถามนิดนึงว่าในมุมของสาวสองฝั่งไทยอะค่ะโอ้โหไปตั้ง 3,500 ใช่ไหมคะจนถึงเวลานี้ตลอดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยมีการพูดคุยกันในกลุ่มถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างมีประเด็นไหนที่เรายังต้องให้ความสำคัญต่อไปจากนี้ด้วยไหมคะ
ครับ
ถ้าสำหรับในที่ไป 3,500 คนเนี่ยนะครับไม่ได้ทราบไม่ได้รู้จักกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่โดนฝั่งพี่กระเทยฟิลิปปินส์ทำร้ายก็คุยกัน นะครับว่า เอายังไงต่อดีอะไรเงี้ย คือพวกผมตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือโยนหินถามทางมากเลยอะว่าจะไปทางไหนดีแต่โชคดีมากก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่ให้ความเมตตาส่งพี่ทนายไพศาลนะครับมา
อืม
ช่วยในเรื่องคดีก็เลย
ค่ะ
รู้สึกสบายใจไปเปราะหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับก็พอเสร็จจากรายการโหนกระแสก็ พี่ทนายไพศาลก็พามาพบ ท่านตำรวจที่สน.อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ พี่ทนายไพศาลก็ไป
ครับ
เจรจากับท่านผู้การ โดยตัวเองนะครับก็อันนี้ก็รู้สึกสบายใจไปเปราะหนึ่งก็ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็พี่ทนายไพศาลครับ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางฝั่งคุณทวีปจะจบได้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวกลุ่มคนที่ทำร้ายเพื่อนสาวสองทั้งหมดมาได้รวมๆ20 คนนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับทุกคนจะสบายใจใช่ครับ
และทุกอย่างจะจบ และจะไม่มีการรวมตัวกันแบบนี้อีกให้ทุกคนสบายใจได้เพราะหลายคนกลัวว่ามันจะบานปลายไปเป็นปัญหาความสัมพันธ์ระดับประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าที่ทราบคร่าวๆมาคือตอนนี้ทุกคนยังไม่ยอมนะครับเพราะว่า
อืม
ทางตัวผู้ก่อเหตุในฝั่งพี่กระเทยปินเนี่ยนะครับยังไม่ครบเลยแล้วก็คือถ้าเกิดว่า
ถ้าเขามามอบตัวแล้วขอโทษทุกอย่างจบ
ทาง ในเรื่องความค้างคาใจจบแต่ว่าเรื่องคดีก็คือต้องปล่อยให้มันเป็น
อืม
ไปตามในด้านกฎหมายต่อไปอะครับใช่
อยากให้ภาครัฐเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะคุณทวีปคะ
คืออันนี้เป็น จุดสำคัญเลยครับที่อยากจะฝากนะครับว่าอยากให้ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมี take action ที่มันเร็วกว่านี้ที่มันแบบว่า มันถึงกว่านี้ครับเพราะว่า จากสังเกต ที่วันที่เกิดเหตุได้เพราะว่า กว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา ช่วย พวกเราที่โดนทำร้าย ก็นานอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า คือพวกผมก็เป็นคนธรรมดาก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างวันที่ผมทราบว่ากระเทยที่เหลือฝั่งฟิลิปปินส์จะไปสุวรรณภูมิจะออกนอกประเทศ ผมก็ ถามว่าต้องทำยังไงบ้างโทรไปหาตม.ตม.ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราไม่มีหมายจับเราไม่สามารถบล็อกตัวเขาไว้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็พยายามจะติดต่อ คือติดต่อได้เท่าที่ติดต่อครับ ก็ผมจะต้องทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เลยคือถ้าเกิดว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าทางตม.หรือทางตำรวจ
ครับ
ปล่อยให้เขาออกนอกประเทศไปโดยที่ไม่สามารถนำเขากลับมาดำเนินคดีได้ ทีนี้ ทาง ผู้ใหญ่ทางในประเทศไทยจะต้อง เอาความยุติธรรม มาตั้งโต๊ะแล้วก็ตีแผ่ออกมาว่า อันไหนคือความยุติธรรมของคนไทย
แล้วถ้าคน
ที่โดนกระทำ
ครับแล้วถ้าคนเหล่านั้น อาจจะโดนแบล็คลิสต์ไม่สามารถกลับเข้าประเทศไทยได้แล้วแต่เขาไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะไรเรื่องนี้คุณทวีพอใจไหมครับ
มัน คือถามว่าพอใจไหมก็ไม่มีใครพอใจหรอกครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไปเพราะมันก็ ถ้าความเป็นจริงมันก็ถ้าเกิดเขาออกไปแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แล้วนึกออกไหมฮะ
ครับ
ใช่คือแต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอะครับมันก็จะมี หมู่มวลมหาศาล เกาะกลุ่มกันอีกรอบครับคิดว่า
โอ้ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะว่าหลายคนก็ออกเป็นห่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอถามความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
นอกจาก4คนที่จับกุมตัวได้ก่อนหน้านี้แล้วมีการสอบปากคำไปแล้วตอนนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมกับคนที่เหลือไหมวันนี้ขอบคุณคุณทวีปที่เข้าสายกับเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวถามทางตำรวจเผื่อให้นะคะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมาก
มากนะคะคุณทวีป
ขอบคุณ
ครับ
คะเป็นกำลังใจให้
ครับ
ครับ
ด้วยนะคะกับทั้งกลุ่มนะคะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ